จงระลึกไว้เถิดว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เกิดมาแล้วเสียชาติเกิดหนึ่งในนั้นก็เราละถ้าเราเป็นเช่นนั้น เออ เกิดมาแล้วเสียชาติเกิดโดยแท้จริง ให้เราพิจารณา และวันนี้ถ้าเราทำตามที่หลวงพ่อบอกกลับไปนี้ถูกหวยแน่นอน จริงๆเออ ถ้าไม่ถูกหวยได้เงินก็ถูกหวยกินถูกแน่ <laughs> เออจริงๆเออนั่นแหละก็ให้เราพิจารณาเอาสงสารตัวเองบ้าง เพราะการเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันยากที่สุด มีอยู่ครั้งหนึ่ง นะพระพุทธเจ้าตรัสกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ห้าร้อยรูป ท่านเอานิ้วพระพุทธองค์เอานิ้วชี้ชี้ขึ้น ไม่ใช่บอกเลขนะไปตีผิดมาด่าหลวงพ่อไม่ได้นะบาป เอานิ้วจิ้มลงพื้นปฐพี แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา ท่านตรัสกับพระภิกษุห้าร้อยรูปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดินในเล็บตถาคต กับดินในพื้นปฐพี ดินที่ไหนมากกว่ากัน พระสงฆ์หมู่ใหญ่ห้าร้อยรูปตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ดินที่เล็บตถาคตเปรียบเทียบกับดินที่มีในพื้นปฐพีทั้งหมดไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสต่ออีกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์โลกเมื่อตายไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้มันมีแค่เล็บแค่ดินในเล็บตถาคตแต่เมื่อตายแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์อื่นมากมายหลายหลวงเหมือนดินที่พื้นปฐพี เพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะมาเป็นมนุษย์ชาติได้ ก็ขอให้พวกเรา จง สงสารตัวเอง เมื่อเราสงสารตัวเองท่านจึงบอกว่าให้ช่วยเหลือตัวเอง ตถาคตก็ช่วยเธอไม่ได้นะ ให้เธอช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเอง แต่ตถาคตจะบอกเธอให้สอนเธอให้และให้เธอประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่ตถาคตกล่าว เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเราทั้งหลาย ทุกชีวิตเกิดมาร้อยก็ตายร้อยเกิดมาพันก็ตายทั้งพัน เกิดมาทั้งโลกก็ตายหมดทั้งโลกแต่จะเร็วจะช้าแตกต่างกันเท่านั้นเอง แต่ก่อนที่เราจะหมดโอกาส เราเรียกตัวเราเองว่าสัตว์ประเสริฐ ความประเสริฐเราถึงพร้อมกันหรือยังล่ะ เราเป็นสัตว์ประเสริฐแท้ๆจริงไหม นี่สำคัญอยู่ตรงนี้ นะเราประเสริฐได้ถึงพร้อมกันแล้วยัง สำคัญมาก เพราะผู้ที่ไม่เสียชาติเกิดตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายคือเรามารักษาพฤติกรรมของกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของเราให้ประเสริฐอยู่ตลอดเวลาได้หรือไม่ อันนี้ถามตัวเองเอา อย่าไปถามใครใครก็ให้คำตอบเราไม่ได้ และคำว่าเป็นสัตว์ประเสริฐแท้ๆเป็นยังไง หลวงพ่อบอกง่ายๆเลย เราจะไม่เป็นทาสขี้อีกต่อไปได้ไหม